ไป
เข้าเลยนะพี่เข้าเลยนะ
ตำรวจครับตำรวจเปิดประตูครับ
ใครอยู่
เปิดประตูหน่อยครับ เปิดประตูหน่อยครับ
มีผู้ชายอยู่แต่ในบ้านไม่รู้ไปไหนทางกระจก ล้วง
ให้เกาะเขาก่อนให้เกาะเขาก่อน
ประตูครับ
เปิดประตู
เปิด
เปิดประตู
เปิดเบาๆ
เปิดประตู
ช้าๆเปิดมาเลยเปิดมาเลยเปิดมาเลยช้าๆเปิดมา
นะ
โอเค
อาร์มอยู่ไหนอาร์ม
ออกมา
อาร์มออกมา
ออกมาก่อน
เดี๋ยว
ในห้องใครอยู่ครับ
ตาม
หันหลังไปหันหลังไปหันหลังไป ในห้องชูมือออกมาออกมาออกมานั่งลงคุกเข่า คุกเข่า นั่งลงนอนคว่ำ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 ลงไป
นอนคว่ำนอนคว่ำ
ลงไป
นอนคว่ำไป นอนคว่ำไปนอนคว่ำไป
โอเคนอนคว่ำลงไปเอาแขนมาเอาแขนมาไม่รุนแรงนะ เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนที่เหลือไปเคลียร์เคลียร์
ห้องน้ำเคลียร์
ไม่เคลียร์ครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไร ฮะ ชื่ออะไรนะ สมภพนะ กระทำความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ พาบุคคลอายุเกิน15ปีแต่ยังไม่เกิน18ปีไปเพื่อการอนาจาร พาผู้เยาว์อายุกว่า15ปีแต่ยังไม่เกิน18ปี ไปเสียจากบิดามารดาฟังก่อนน้อง บิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลโดยผู้เยาว์นั้นไม่เต็มใจไปด้วยเพื่อการอนาจาร นะ สงกรานต์ปีที่แล้วทำอะไรใครเขาไหม
ก็นี่แหละครับก็พาหลานไปเล่นสงกรานต์แต่ว่าผมว่าเมาผมก็ไม่รู้ว่าผมทำอะไร
แน่ใจนะ
แน่ใจ
ได้ทำน้องเขาไหม
ไม่ได้ทำ
มั่นใจนะ ไม่สำนึกนี่หว่า
อ๋อ
เอาซ่อมค่ากระจก
ใคร
แล้วรถจอดอยู่ที่ไหนพี่ ไอ้บอกมันผมไปก่อนแล้วก็เดี๋ยว
ปิน หน้าที่
ใครที่ของวางไว้เกะกะไปจับของใหม่ของใครอ่ะ
เรามีลูกสาวแล้วทำไมเราถึงไปก่อเหตุแบบนี้ เอาตรงๆเลย
เมาไม่ได้สติครับ
ฮะ
เมาไม่ได้สติครับ
เมาไม่ได้สติ ทำมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
ครั้งแรกเลยครับไม่เคยทำเลย
วันสงกรานต์เลยไหม
ใช่ครับ
สงกรานต์ปีไหน
ปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้วจะชวน น้องเขาไปเล่นสงกรานต์ที่ไหน
เล่นแถวบ้านครับแล้วก็ไอ้เลียบคลองทวีครับ
เลียบคลองทวี แล้วสงกรานต์ปี67ไปเล่นที่ไหนมา
เล่นที่เพชรบุรีครับ
เล่นที่เพชรบุรีไปทำอะไรเพชรบุรี
ไปอยู่นั่นครับ
ทำไมอ่ะ
ก็เขาบอกว่าเขาแจ้งความผมก็ไม่อยากโดนจับ
ไปหลบอยู่นู่น เห็นบอกว่าเจอชุดนี้มียึกยักเหรอจริงไหม
บอกตกไม่ได้ดึกยักครับ
ฮะ
ผมนอนให้จับโดยดีเลยครับ
ทำไมถึงยอมให้จับโดยดี
เพราะผมดูคลิปบ่อยครับ
ดูคลิปอะไร
คลิปที่พวกชุดนี้เขาไปจับ
รู้จักเหรอเอ็งรู้จักใคร
ครับ ผู้การแจ๊
ฮะ
ผู้การแจ๊ครับ
ไอ้นี่เป็นผู้การแจ๊กูก็เป็นสารวัตรเด็ก นะ ทำตัวให้ดีถ้าอยากอยู่ข้างนอกอย่าให้มีอีกนะ
ครับ ครับ